บทสวดระลึกถึงพระพุทธเจ้าอิทะัตถาคโตโลเกอุปัชติสถาคตเกิดขึ้นในโลกนี้อรหังเป็นผู้ไกลาจากกิเลสสัมมาสัมพุทโธตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองวิชาจารณสัมปันโนเป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชาและจรณะ สุขโตเป็นผู้ไปแล้วด้วยดีโลกวิทูเป็นผู้รู้โลกอย่างแจ่มแจ้งอนุตตโรปุริสธรรมสารถิเป็นผู้สามารถฝึกคนที่ควรฝึกอย่างไม่มีใครยิ่งกว่าสัทธาเทวมนุษย์สางเป็นครูของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายพุทโธเป็นผู้รู้ผู้ตื่น ผู้เบิกบ,บานด้วยธรรมพระควาเป็นผู้มีความจำเริญจำแนกธรรมสั่งสอนสัตว์โสอิมังโลกังตถาคตนั้นทำให้แจ้งซึ่งโลกนี้สะเทวกังสะมารกังสัพพรรมกังสัตสมณะพรามณีกับทั้งเทวดามารพรมหมู่สัตว์พร้อมทั้งสมณะพราม ประชังสะเทวะมนุษย์สังเทวดาพร้อมทั้งมนุษย์สะยังอภิญญาด้วยปัญญาอันยิ่งเองแล้วสัจฉิกัตวาประเวเทสิสอนผู้อื่นให้รู้แจ้งตามสูธรรม,มังเทเสสิสถาคตนั้นแสดงธรรมอาทิกัลยานางไพเรอะในเบื้องต้น มัชเชกัล,ลยานางังไผเราะในท่ามกลางปริโยสานะกัล,ลยานางังไผเราะในที่สุดศาสถังสัพยัญชนงังเกวละปริปุนงังบริสุทธิทางปร,รมจริยังประกาเสติทรงประกาศพรหมจันทร์คือแบบแห่งการปฏิบัติอันประเสริฐบริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิญพร้อมทั้งอัดผั ร้อมทั้งพยัญชนะดังนี้บทสวดระลึกถึงพระธรรมสวาขาโตพระควตาธรรม,มูพระธรรมเป็นสิ่งที่พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสไว้ดีแล้วสันทิติโกเป็นสิ่งที่ผู้ศึกษาและปฏิบัติพึงเห็นได้ด้วยตนเองอากาลิโก เป็นสิ่งที่ปฏิบัติได้และให้ผลได้ไม่จํากัดการเอหิปัสิโกเป็นสิ่งที่ควรกล่าวกับผู้อื่นว่าท่านจงมาดูเถิอโอปนัยโกเป็นสิ่งที่ควรน้อมเข้ามาใส่ตัวปัจจตังเวทีตับโพวินยูหิติเป็นสิ่งที่ผู้รู้ก็รู้ได้เฉพาะตนดังนี้ บทสวดร,ระลึกถึงพระสงค์สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวะกะสังคโคสงสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นผู้ปฏิบัติดีแล้วอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวะกะสังคโคสงสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นผู้ปฏิบัติตรงแล้ว ยายะปฏิปันโนภะควะโตสาวะกะสังโขสงสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นผู้ปฏิบัติเพื่อรู้ธรรมเป็นเครื่องออกจากทุกข์แล้วสามีจิปฏิปันโนภะควะโตสาวะกะสังโขสงสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นผู้ปฏิบัติสมควรแล้วยทติทัง ได้แก่บุคคลเหล่านี้คือจัตตาริปุริสยุขานิอัตถะปุริสปุคลาคู่แห่งบุรุษสี่คู่นับเรียงตัวได้แปดบุรุษเอสะพัควโตสาวะกะสังโคนั่นแหละคือสงสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าอาหุเนยูเป็นสงควรแก่สักการะ ที่เขานำมาบูชาปาหุเนยโยเป็นสงควรแก่สการะที่เขาจัดไว้ต้อนรับทักคิเนยโยเป็นสงควรรับทักษินาทานอัญชลิกรณีโยเป็นสงที่บุคคลทั่วไปจะพึงทำอัญชลีอนุตตรังปุญญาเขตตังโลกสสาติ เป็นสง์ที่เป็นนาบุญของโลกไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่าดังนี้